ข้อสี่สิบห้านะครับเขาบอกกำหนดให้ตารางแสดงพื้นที่ใต้เส้นโค้งปกติ ระหว่างศูนย์ถึง z นะครับเป็นตามนี้ เขาบอกว่าคะแนนสอบวิชาคณิตของนักเรียน ห้องหนึ่งมีการแจกแจงแบบปกติ ก็คือเป็นโค้งมาตรฐานนะครับ โอเคป่ะ x bar เท่ากับ median เท่ากับ mode ตรงกลางนะครับ แล้วบอกส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเท่ากับยี่สิบ เขียนไปก่อนเลยว่า เอส ดี เท่ากับยี่สิบนะครับแล้วก็ คะแนนนายกและขอ แล้วก็นายกและนายขอเป็นนักเรียนห้องนี้อยู่ในห้องนี้นะครับแล้วก็เขาบอกนายกเนี่ย สอบได้คะแนนเป็นสองเท่า ของคะแนนสอบของนายขอก็คือ x กนะ เท่ากับ สอง x ขอ และคะแนนของนายกคิดเป็น คะแนนมาตรฐานเท่ากับ หนึ่งจุดสาม ก็เป็น z กนะครับเท่ากับ หนึ่งจุดสาม นะ โอเคป่ะ แล้วเขาบอกว่าถ้ามีนักเรียนร้อยละ ยี่สิบสี่จุดสอง ครับที่ได้คะแนน ที่สอบได้คะแนนน้อยกว่า คะแนนสอบของนายขอ ก็คือหมายความว่าไงหมายความว่า ร้อยละ ยี่สิบสี่จุดสอง นะก็คือ ยี่สิบสี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ ถูกไหม โอเคป่ะ ก็คือเนี่ย x ขอจะต้องอยู่ตรงนี้ แล้วก็มีคนได้กว่าได้น้อยกว่าขอเนี่ยอีก ยี่สิบสี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ จากนั้นเราจะหาค่า z ค่า z เนี่ยเราจะหาจากการ คิดจากตรงกลางมา ก่อนอื่นเราต้องรู้พื้นที่ก่อนก็คือเป็นเท่าไหร่ครับ ครึ่งหนึ่งก็คือ ศูนย์จุดห้า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถูกไหมแล้วก็ลบกับ ยี่สิบสี่จุดสอง มันก็จะเหลือ ยี่สิบห้า จุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ คิดเป็นพื้นที่ก็คือเป็น ศูนย์จุดสองห้าแปด ศูนย์ โอเคป่ะ อันนี้นะที่แรงเงาแล้วกัน คือมีคนที่น้อยกว่า ยี่สิบสี่จุดสอง แต่ค่า z อะต้องคิดจากตรงกลางมา เพราะนั้นจะใช้ ยี่สิบสี่จุดสอง ไม่ได้ โอเคไหม โอเคนะครับ เพราะนั้นเราไปดูตารางครับ ที่พื้นที่ ศูนย์จุดสองห้าแปดศูนย์ ค่า z เป็นเท่าไหร่ ก็เป็น ศูนย์จุดเจ็ด ถูกไหมแต่ว่ามาทางซ้ายครับ z ต้องเป็นลบเจ็ด ลบ ศูนย์จุดเจ็ด โอเคครับ z เป็นลบ ศูนย์จุดเจ็ด นะ โอเคป่ะ ดูให้ดีนะซ้ายขวาถ้าขวาก็ z ก็เป็นบวกถ้าซ้ายก็ z ก็เป็นลบ อันนี้คือ z ของคะแนนขอนะครับ เพราะนั้นจากข้อความนี้ จะได้ว่า z ขอนะ เท่ากับลบ ศูนย์จุดเจ็ด โอเคนะครับอันนี้ โอเคนะได้นะอันนี้ พี่ขอวงนี้ก่อนแล้วกัน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ จากนั้นครับจากสูตร z เท่ากับ xi ลบ x bar ส่วน sd ก็คือคะแนนมาตรฐานค่ามาตรฐานนะจะเท่ากับคะแนน เนื้อข้อมูลครับลบค่าเฉลี่ยส่วนด้วยส่วนเบนมาตรฐาน นะครับ แต่โจทย์ มีอะไรครับ โจทย์มีสมการอยู่ถูกไหม ก็คือ x กเท่ากับ สอง x ขอ เพราะนั้นเราจะเอา x เนี่ยแปลงมาเป็น z ยังไงก็ดูตรงนี้ครับ จาก xi ธรรมดาก็เป็นไง ย้ายข้างเสร็จสับไปก็จะเป็น เป็นเท่าไหร่ครับ xi จะเท่ากับ x bar บวก z คูณ sd โอเคป่ะครับอันนี้ xi เท่ากับ x bar คือย้าย sd ขึ้นไปคูณ z ก่อนแล้วย้าย x bar มาบวก เพราะฉะนั้น xi ก็คือข้อมูล ข้อมูลเนื้อข้อมูลแต่ละตัวเนี่ย ก็เท่ากับ x bar บวก z sd เพราะฉะนั้นจาก x กเท่ากับ สอง x ขอครับ x กก็คือจะเป็น x bar บวก z ก คูณ sd คือ x bar กับ sd เนี่ยในระบบจะเท่ากัน โอเคนะครับในในการแจกแจงปกติในกลุ่มกลุ่มหนึ่งเนี่ยจะเท่ากัน อันนี้ก็เป็นไงครับ สอง x ขอก็คือสอง แทน x ขอไปก็คือเท่าไหร่ x ขอก็คือ x bar บวกอะไรครับ บวก z ขอ แล้วก็ sd โอเคนะครับเพราะฉะนั้น x bar รู้แล้วป่ะ อ๋อ x bar เขาให้หานะ เพราะนั้นก็จะเป็น x bar บวก z กก็คือ หนึ่งจุดสาม คูณอะไร คูณ sd ก็คือ ยี่สิบ เท่ากับสอง แล้วก็ x bar บวกอะไรครับ z ขอก็คือลบ ศูนย์จุดเจ็ด คูณ ยี่สิบ นะครับก็น่าจะได้แล้วถูกไหม เลยไปอันนี้ เพราะนั้นเป็นไงครับ x bar ได้แหละ x bar ก็จะเป็น ยี่สิบแปดบวกยี่สิบหกถูกไหม ที่เขียน x bar ก็จะเป็นยี่สิบแปดบวกยี่สิบหกก็คือห้าสิบสี่ โอเคนะครับก็คือย้ายไปย้ายแก้สมการปกติ โอเคนะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบห้าสิบสี่ โอเคนะครับ